มาจ้า มากินกล้วยด้วยกัน นั่งทำใจแป๊บนึง ความสุขของแม่แจ็ค สุขที่ได้กิน <laughs> มากินกล้วยกันค่ะ เขาบอกความสุขอยู่รอบตัวเรา สุขจริงๆค่ะ กล้วย กล้วยสุกแล้ว <laughs> กล้วยสุกแล้ว สุกมาก สุกจนล้น สุกสุก เดี๋ยวนั่งกินกล้วยก่อน เดี๋ยวสิไปต่อแล้ว เราจะไม่ยอมแพ้ เราต้องสู้ สู้ถึงจะชนะ